สวัสดีครับ ผมกล้านะครับ อีกหนึ่งคลิปกับส่องไกลส่องไกลสตอรี่นะครับ แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับ วันนี้อีกหนึ่งคลิปก็อยู่บนรถนะครับ ซึ่งก็มาพูดถึงเรื่องราวเรื่องราวของทีมชาติไทยกันหน่อย ซึ่งก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นทีมชาติไทยชุด Kings Cup นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ย ช่วงสองทุ่มครึ่งก็จะเป็นทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ลงแข่งขันในเกมนัดที่สองนะครับ เจอบังกลาเทศ ซึ่งถ้าเกิดเกมนี้เอาว่ากันตามเนื้อผ้านะ ว่ากันตามเหตุผล ว่ากันตามความรู้สึก ว่ากันตามฟอร์มการเล่น และก็ว่ากันตามขนาดทีมเนี่ย ยังไงไทยก็เก็บสามแต้มอยู่แล้วนะครับ แต่อยู่ที่ว่าจะเก็บสามแต้มได้ ขนาดไหนแล้วกันเนาะ ก็คือเป้าหมายเนี่ยการเล่นในสามแมตช์นี้ของทีมชาติไทยแถมเล่นในบ้านที่จังหวัดชลบุรีด้วยเนี่ย ก็คือการเก็บสามแต้มเต็ม หกขออภัยเก็บสามแต้มสองเกมติดหรือว่าสามเกมไปเลยเพื่อเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ เข้าสู่ รอบสุดท้ายซึ่งจะไปเตะกันที่กาตาร์เป็นการย้อนกลับไปเหมือนเมื่อเจ็ดปีที่กะที่แล้วอ่ะที่เตะชิงแชมป์เอเชียกันที่กาตาร์นะครับ ยุคของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองแล้วเกือบจะสร้างสถิติเข้าสู่รอบ น็อกเอาท์แบบเท่ๆซ้ำนะฮะก็ ก็วันนี้เนี่ยนะครับเป็น เป็นการเจอบังกลาเทศซึ่ง สามแต้มมันมาแน่อยู่แล้ว แต่มันอยู่ที่ว่าจะต้องยิงได้กี่เม็ดกี่ดอกนะครับ เพื่อที่จะทำให้บรรดา ทีมเนี่ยได้แบบเหมือนผ่อนคลายมากขึ้น เพราะเกมแรกเราอัดฟิลิปปินส์มา ห้าศูนย์ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามาเลเซียที่เป็นคู่แข่งของเราเนี่ย มันจะอัด ฟิลิปปินส์ได้มากกว่า ห้าศูนย์ ไหมนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็คือว่า ไอ้เจ้า บังกลาเทศเนี่ยแพ้มาเลเซียมา ศูนย์สอง นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะขนาดไหนนะครับ อ่ะสักครู่นะผมขออนุญาตพักก่อน อ่ะนะครับ ก็มาต่อนะฮะคือ เอ่อ topic ที่มาพูดคุยในคลิปนี้คือครับประมาณว่า ฟุตบอลทีมชาติไทยชุดนี้รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเนี่ยมันน่าสนใจตรงไหน ข้อแรกครับ น่าสนใจกว่าชิงแชมป์อาเซียนแน่นอนเพราะว่านักเตะที่มาเนี่ยล้วนเป็น นักเตะระดับของดีแล้วนะครับ ถ้าเกิดพูดเป็นเกรดก็จะเป็นเกรด B บวกหรือว่า A บางคนแล้วด้วยซ้ำครับ เพราะว่าหนึ่งเลยครับคือเป็นการที่สโมสรปล่อยมาตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ก็จะได้ของดีหน่อยนะครับ เช่นบรรดาซูเปอร์สตาร์หลายคนที่มาอยู่ชุดนี้ก็จะเป็นของที่ดีหน่อยแหละ ก็ต้องดีแหละ เพราะว่า มึงปล่อยมาแล้วอ่ะไอ้เหี้ย แต่มันมีปัญหาว่านักเตะบางคนเนี่ยที่ อยู่อยู่ใน gen เนี้ยอายุ พอดีเกณฑ์เนี่ย แล้วเกิดรอรอบหน้าจะเกินเนี่ย พวกเขาจะหมดสิทธิ์เล่นอยู่รายการหนึ่งคือหมดสิทธิ์เล่นฟุตบอลเอเชียนเกมนะครับ เพราะว่าหลายทีมสโมสรต้นสังกัดไม่ปล่อยเอเชียนเกมนะครับ เพราะว่าจะ เอาไว้ใช้ในลีกโปรแกรมทับซ้อนกันแล้วก็ไอเอเชียนเกมเนี่ยไม่อยู่ในปฏิทิน FIFA Day นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นคือตอนนี้ รายการเนี้ยกับสองเกมเนี้ยมันก็เลยน่าดูที่เหลืออยู่สองเกมคือเกมนี้เจอ บังกลาเทศแล้วก็เกมหน้าเจอมาเลเนาะน่าดูกว่าเอเชียนเกมแน่ๆเอเชียนเกมยังหาผู้เล่นเข้าทีมไม่ได้เลยครับยังหาได้ไม่ครบเลยเพราะว่าเพราะว่าการเก็บตัวมันซับซ้อนกันแต่สมาคมไม่ได้วางแผนไว้ให้ก็เลยก็เลยต้องมาโฟกัสชุดนี้ก่อนนะครับพอดูเกมแรกเนี่ยเกมเจอกับฟิลิปปินส์เนี่ยโอ้โหเชี่ยเออ มันก็น่าดูอ่ะเพราะว่านักเตะหลายคนมันมาในระดับที่แบบว่าที่เล่นไทยลีกมาแล้วนะครับเล่นมาในระดับหนึ่งอย่างช่ำชองแล้วเนี่ยมันก็เออก็จ้าบกล้วยอยู่ ในเกมรุกนะครับชุดใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับปุรเชษฐ์มั่งอะไรมั่งโอ้โหจ้าบด้วยเลยกองกลางเนี่ยแน่นอนว่าการที่มีชานรงค์อยู่เนี่ยมิติเกมระดับสเปนมาเนี่ยมันก็ดูดีกว่าอยู่แล้วครับแต่ปัญหาคือเซนส์บอลมันอาจจะไม่เหมือนเวอร์ชันที่ชานรงค์เนี่ยขึ้นไปเล่นชุดใหญ่คือชานรงค์เนี่ยเขาเล่นชุดใหญ่ก็จ่ายบอลให้ธีรศิลป์ยิงมาแล้วจ่ายแบบทะลุมาเลยดังนั้นเนี่ยเซนส์ของเพื่อนที่จะวิ่งตามเหมือนอย่างที่ที่มุ้ยมีเนี่ยมันอาจจะไม่ทันชานรงค์ก็ได้นะฮะแต่ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่น่าดูคือชานรงค์แหละส่วนมาเล่นเกมรับก็น่าดูเหมือนกันครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไทยลีกค่านิยมใหม่เอานักเตะดาวรุ่งมาเล่นกองหลังนะครับให้มาเจอกับพวกของแข็งๆเลยเจอต่างชาติอะไรเงี้ยมันก็เลยได้ประสบการณ์กันเร็วก็ภาพรวมผมว่านักเตะน่าดูแต่ตัวเฮดโค้ชอย่างโค้ชแบบอิสระสิทธโรเนี่ย ถ้าจะแบกคนเดียวเนี่ยผมว่าน่าจะเหนื่อยต้องมีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระกันหน่อยก็เดี๋ยวดูว่า จะ ได้ไปต่อในการคุมทีมชุดชิงแชมป์เอเชียในปีหน้าที่ กาตาร์ไหมนะครับผมก็คงมองข้ามแล้วว่าไปไทยผ่านชัวร์แหละงั้นก็เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มแล้วอย่าเป็นรองแชมป์กลุ่มเลยเพราะว่ารองแชมป์กลุ่มแม่งเอาสี่ทีมจากสิบเอ็ดกลุ่ม ดังนั้นเนี่ย คือถ้าเกิดเราจับพลัดจับผลูแพ้มาเลเซียมาเนี่ยแล้วเรายิงไม่พอเนี่ยผลต่างประตูได้เสียน้อยเนี่ยไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยในกลุ่มต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยทุกกลุ่มแม่งก็มีทีมแข่งอยู่สองทีมทีมหนึ่งก็เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มไปอีกทีมนึงเนี่ยแม่งก็ยิงสลุดเลยนะฮะซึ่งถ้าเกิดทีมไหนเนี่ยไม่แพ้เลยในการแข่งขัน ทั้งสามแมตช์เนี่ย ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะก็ต้องแพ้หนึ่งเกมแพ้ให้กับแชมป์กลุ่มไปแต่กลับกันเนี่ยถ้าเกิด สมมตินะทิ้งต่างนะว่าเกมสุดท้าย เกมสุดท้ายมาเลเซียกับไทยเสมอกันนะฮะ จะมีเจ็ดแต้มเท่ากันคราวนี้ประตูได้เสียแม่งมีผลแล้วนะครับอ้าว ประตูได้เสียแม่งมีผลแล้วแล้วมีผลมากด้วยเพราะว่าถ้าเกิดแบบว่าเกมกับทีมกลุ่มอื่นเนี่ยมันก็จะ มันก็จะ ต้องวัดกันเยอะหน่อยนะครับ ก็หวังว่าเจ็ดแต้มในมือถ้าเกิดเสมอมาเลเซียจะเพียงพอแล้วกันแต่ผมเชื่อว่าท้ายสุดเนี่ยยังไงเสีย ไทยก็คงชนะเก้าแต้มเต็มมาแหละเล่นในบ้านชลบุรีสเตเดียมด้วยแล้วก็ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วยังไงมันก็ต้องเก็บได้นะครับอันนี้คือความน่าสนใจมุมผมนะครับก็คือเก็บ แต้มเต็มไหมนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือว่าไอ้เหี้ย เอ่อนักเตะเนี่ยมันจะโชว์ฟอร์มกันขนาดไหนละกันเกมแรกก็เห็นความประสานงานอย่างยอดเยี่ยมทานรงค์ตอกส้นมา แล้วก็ให้กับไออนันต์เจ้าสังวานยิงเนี่ยเออมันก็ ก็เอาเรื่องอยู่นะนะครับก็ก็โอเคอะนะครับก็เดี๋ยวดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นมากกว่านี้อีกไหมในเกมวันนี้สองทุ่มครึ่งนะครับอ่ะประมาณนี้แหละครับพอแล้วนะครับพูดมาไม่มีนะมีเนื้อเลยมีแต่น้ำ <laughs> นะครับก็เราๆนะครับยังไงเราดูเชียร์สองทีมชาติไทยชุดนี้ได้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรพรุ่งนี้เดี๋ยวคิงส์คัพมาว่ากันนะฮะไทยเจออิรัก เราเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบเขานะฮะเพราะว่าอิรักเนี่ยแม่ง แข็งกว่าใหญ่กว่านักเตะหลายคนส่วนหนึ่งแม่งเล่นยุโรปมาด้วยเนี่ยดังนั้นเนี่ยเราเป็นรองแน่นอนดูว่าจะไหวไหมนะครับอ่ะประมาณนี้ผมสวัสดีครับ